สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอย มัดรวมนะคะสามหน่วยในงวดนะคะของวันที่หนึ่งวันที่สองนะคะขออภัย วันที่สองเดือน กันยายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันนี้มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ของเมื่อวานนะคะพี่สรุปผลเมื่อวานกันก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ให้เด่นที่สอง หก ห้านะคะสองมานะคะหกไม่มาตัวเดียวนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้เนาะห้ากับสองมานะคะไม่มาแค่หก เด่นของเรานี่ ก็ถือว่าเข้าดีอยู่นะคะพี่ๆส่วนมากก็ บางทีมาสามตัวก็มีนะคะแต่วันนี้มาแค่สองตัวเนาะไม่มาแค่หกนะคะ ตัววิ่งตัวลูดน้องแอดเน้นไปที่สองนะคะสองของเรามาเข้าในรอบพิเศษนะคะพี่ พิเศษเข้าไปที่แปดสองนะคะ มาในตัวที่น้องแอดวิ่งลูดแต่สายเจาะไม่มีนะคะพี่ๆสายเจาะหลุดไปนะคะ แล้วก็เด่นที่ห้าเมื่อวานนี้มาเข้ารอบ ปกตินะคะพี่ๆปกตินี่ห้ามาบนล่างเลยนะคะพี่ๆสามห้ากับสี่ห้าเนาะท่านใดที่นำไปลูดวิ่งนะคะยินดีด้วย ดูน้องแอดเจาะสองห้านะคะเอาดูกระโดดข้ามไปเป็นสามห้ากับสี่ห้าซะงั้นนะคะพี่ๆดู แต้มเดียวเองเนาะ ก็เดี๋ยวมาตามต่อเลยนะคะพี่ๆของวันที่ สองนะคะก่อนไปรับชมนะคะก็ฝากคำเตือน แนวทางนะคะตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ทางช่องนะคะไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมนะคะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ วันนี้น้องแอดได้เด่นแปดศูนย์หกวิ่งลูดที่แปด เดี๋ยววันนี้มาตามต่อขอให้เฮงๆกันแล้วกันนะคะพี่ๆเนาะ วันนี้น้องแอดได้เด่นแปดศูนย์หกนะคะแต่ตัวเจาะคู่นี่ก็จะมีแปดศูนย์ แปดหก หกศูนย์ แล้วก็ แปดสามนะคะพี่ๆตัวกันนะคะพี่ๆกันไปที่ หกสองนะคะพี่ๆหกสองกับ หก เก้านะคะ ตัวกันเนาะพี่ๆตามนี้ได้เลยนะคะท่านใดชอบ ส่วนสามตัววันนี้น้องแอดให้ไปนะคะก็จะเป็น หก หกแปดศูนย์นะคะ ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะคะพี่ๆฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะถ้าชื่นชอบยังไงเนาะสำหรับคลิปนี้โชคดีร่ำรวยสวัสดีค่ะ